ทุกชีวิต ล้วนมีความไม่สมดุลมาตั้งแต่กำเนิดด้วยกันทุกชีวิต ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะสามารถใช้ช่วงเวลาที่มีชีวิต ปรับสมดุลของชีวิต ให้ชีวิตไปต่อได้ การปรับสมดุลของชีวิต ต้องเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจ ว่าชีวิตนี้เราเกิดมาจากกรรม กรรมที่เราสร้างเอง หลายคนที่ไม่สมดุลเรื่องความรัก รักเขาเขาไม่รักเรา บางคนสมดุล เรื่องการเงิน ทำงานอะไร ก็ร่ำรวยด้วยการเงิน แต่ไม่สมดุลเรื่องมิตรสหาย ดีกับเขาเขาไม่ดีกับเราก็เยอะ ทำคุณคนไม่ขึ้นก็เยอะ หลายคน ที่ไม่สมดุลเรื่องสุขภาพ ดูแลสุขภาพดี แต่ก็ยังมีโรคร้ายติดตามมา โรคเวรโรคกรรมก็มีเยอะ ดังนั้นการปรับความเข้าใจ ว่าชีวิตนี้ล้วนมีความไม่สมดุล อันเนื่องด้วยกรรมเก่าที่เราทำไว้เอง และเริ่มต้น ด้วยศรัทธาคือความเชื่อ ในคำสอนเรื่องกรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ และมีวิริยะความเพียร มีปัญญาประคับประคอง ดำเนินชีวิต ไปด้วยความเข้าใจ ว่าเราจะใช้ชีวิตในปัจจุบัน ยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ และปรับสมดุลของชีวิต ไม่ให้ผิดทิศผิดทาง น้อยอกน้อยใจ จนเดินออกนอกเส้นทางแห่งความเป็นจริง เข้าใจไตรลักษณ์นะ อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นธรรมชาติธรรมดา เข้าใจ ยอมรับ และอยู่กับความเป็นจริง โดยที่ใจไม่ทุกข์เถิด สาธุ